สวัสดีค่ะ ธกส.ประกาศแล้วนะคะ เรื่องพักชำระหนี้กับเงินกู้ฉุกเฉินของธกส.ค่ะ ธกส.ออกมาประกาศแล้วเกี่ยวกับมาตรการช่วยเหลือลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 ระลอก 3 เรื่องพักชำระหนี้เงินต้นเพื่อผ่อนคลายแบ่งเบา และลดภาระชำระหนี้ชั่วคราวโดยกำหนดงวดชำระตามศักยภาพของเกษตรกร บุคคลและสถาบันเกษตรกร ผู้ประกอบการและนิติบุคคล ซึ่งจะพักชำระเงินต้นออกไป 6 เดือนถึง 1 ปี นับจากงวดที่ถึงกำหนดชำระเดิม และเป็นไปตามความสมัครใจของลูกค้า ทางช่องทางแจ้งความประสงค์พักชำระหนี้เงินต้นได้ทางไลน์ของธกส.และ call center 025550555 อีกเรื่องหนึ่งนะคะ เป็นสินเชื่อกู้ภัยโควิด-19 เพื่อเพิ่มศักยภาพคล่องในการดำรงชีวิตให้กับประชาชน วงเงินสินเชื่อรวมในครั้งนี้ 10,000 ล้านบาท คุณสมบัติผู้กู้เป็นเกษตรกรรายย่อยหรือลูกจ้างทางการเกษตรที่มีสัญชาติไทยอายุ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และมีความจำเป็นต้องใช้เงินฉุกเฉิน เป็นผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อโควิด-19 วงเงินสินเชื่อรายละ 10,000 บาท เป็นสินเชื่อที่ไม่มีหลักประกัน ระยะเวลาการชำระหนี้เป็นรายเดือน โดยปลอดชำระเงินต้นและดอกเบี้ย 6 งวดแรก ชำระแล้วเสร็จไม่เกิน 3 ปี อัตราดอกเบี้ยเงินกู้เป็นแบบคงที่ในอัตรา 0.35% ต่อเดือน ระยะเวลากู้โครงการ ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ธันวาคม 2564 ติดต่อได้ทางไลน์ของธกส.และ call center 025550555 ค่ะ สวัสดีค่ะ